อืม ฮัลโหล เออ โอ้ เอื้อยว่าสิเว้าเรื่องเอื้อยคุยกับ อั่น ลูกชายให้ฟังว่าซั้นดอก ลูกชายว่า เตรียมของเบิดซุอันซุแนวว่าซั้นว่ายาม เลยว่าสิคุยกับบักอันนั่นน่ะ ก็เลยว่าคือนานคุยกันแท้ว่าซั้นดอก คุยโดนแท้ว่าซั้นดอก คือบ่คุยให้มันนั่นล่ะ คุยก็เฮ็ดใบสัญญาพร้อมเรียบร้อย ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดให้มันนั่นซะ แม่ก็สิไปรับว่าซั้นดอก เอื้อยว่าน่ะ เอื้อยก็บอกเบิดซุอันซุแนวล่ะ เฮ็ดเบิดซุคนนั่นล่ะ สูปะ อั่น พากันเฮ็ดงานว่าซั้นดอกว่า เฮ็ดเบิดซุคนนั่นล่ะว่าซั้นดอก ให้มันเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ มันจั่งค่อย เวลานั้นมา มาเถียงกันให้มันได้ยกมาให้เขาเบิ่งโลด มันจั่งค่อยบ่ยาก เอื้อยก็ว่าจั่งซี้เนาะ หวัดดีค่ะ สี่ล้านดวงใจ เฮ็ดเร็ว เฮ็ดให้มันแล้วแล้ว แล้วแม่ไปรับมันค่อยบ่ยาก บ่มีปัญหากันว่าซั้นดอก สูเฮ็ดกันเบิดซุคนนั่นล่ะ เอื้อยก็บอกว่าจั่งซี้ มันบ่ยากดอก ว่าแต่สูเคลียร์แล้วแม่นั่นไปรับแล้วให้มันได้เอามาโลดว่าซั้นดอก <coughs> หวัดดีค่ะ เจ็ดล้านดวงใจ เอื้อยก็เลยบอกลูกไป เฮ็ดเบิดซุแนวมันจั่งค่อยบ่ให้ มันก็ว่ามันก็ครับครับแล้วมันก็ว่าสิเคลียร์เบิด แต่ว่าของมันก็ อั่น เก็บไว้เรียบร้อยแล้ว มีแต่ท่าถ้าแม่ไปรับเท่านั้นล่ะว่าซั้นว่า อืม อืม สวัสดีค่ะ ห้าล้านดวงใจ อืม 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 โอ๊ย ตั้งแต่เขาบ่จ่ายเงินเขาปวดหัว เขาก็บ่หาทางออกแบบนี้มันผิดประเภทตั่วน่ะ หัดเฮ็ดใหม่เด้อ มันบ่เกี่ยวกันดอก เออ มันแก้ปัญหาบ่ได้ อืม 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 เออ ว่าโลด มัน มันแก้ปัญหาบ่ได้เดะ เฮ็ดแนวหมู่นี้บอกโลด อืม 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 บ่ได้ด่าดอก เขาเอิ้นบอกสอน อืม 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 แม่ก็ อืม เออ สวัสดีค่ะ สี่ล้านดวงใจ อืม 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 <chuckles> เออ อืม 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 สวัสดีค่ะ สี่ล้านดวงใจ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้อง อืม เว้าไปโลด อืม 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 สวัสดีค่ะ คุณศักดิ์ศรี ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้อง <clears throat> อืม มันไกลอยู่แล้ว อืม